สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตราคากล้วยด่างกันค่ะทุกคน ซึ่งเมื่อคลิปก่อนหน้านู้นนะคะ เราได้ทำอัปเดตนะคะสิบไม้ด่างราคาแรงในเดือนกันยายน แต่ในนั้นเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงกล้วยด่างเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาแยกพูดถึงในคลิปนี้นั่นเองค่ะทุกคนค่ะในเดือนกันยายนนะคะ เรามาอัปเดตราคากล้วยด่างกันบ้างค่ะ หลังจากที่นะคะ ร้อนแรงมาตั้งแต่โอ้โหปีที่แล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงตอนนี้นะคะ เดือนกันยายนปี หกสี่ ก็จะท้ายๆปีแล้วนะคะ ทุกคนราคาของกล้วยด่างเป็นอย่างไรบ้าง ต้นไหนราคาขึ้น ต้นไหนราคาลงนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะโดยเรามาเริ่มจากกล้วยด่างสายพันธุ์แรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือกล้วยด่างฟลอริดานั่นเองค่ะ ก็เป็นกล้วยด่างที่มีความสวยสดงดงามนะคะ ที่สำคัญ เราเนี่ยอยากจะได้มาครอบครองมากๆเลยนะคะสำหรับกล้วยด่างฟลอริดาค่ะ กล้วยด่างฟลอริดานะคะ ในที่นี้เราจะมาพูดถึงกล้วยด่างในขนาดต้นนะคะ ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนแล้วกันนะคะ ทุกคนหรือประมาณ หนึ่ง เมตรแล้วกันเนาะว่าราคาอยู่ประมาณไหนนะคะสำหรับกล้วยด่างฟลอริดานะคะ ราคาเนี่ยมีตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หกแสน บาทเลยค่ะทุกคน แต่ว่าราคาซื้อขายทั่วไปในขนาด ห้าสิบ เซนถึง เจ็ดสิบ เซนเนี่ยก็อยู่ประมาณ สามหมื่น บาทนั่นเองค่ะทุกคน หรือราคาก็อาจจะมีลดหลั่นกว่านี้ลงมานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับลายของต้นกล้วยที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งที่เราสังเกตเห็นนะคะ ถ้าฟลอริดาต้นไหนเนี่ยที่มีความขาวเยอะๆเนี่ยราคาก็จะถูกลงนะทุกคน บางทีเนี่ยเห็นขายกันอยู่ที่หลักหมื่น สองหมื่นต้นๆเท่านั้นเองค่ะส่วนต้นใหญ่ต้นตั้งแม่ก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะคะ เพราะว่าราคาก็เหยียบแสนแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ และที่สำคัญกล้วยด่างฟลอริดาเนี่ยเขาไม่มีเมล็ดนะคะ ไม่มีเมล็ดที่จะมาเพาะขยายพันธุ์นะทุกคน ก็ไปเห็นตามเพจบางเพจนะคะ ที่โฆษณาว่าขายเมล็ดกล้วยด่างฟลอริดานะคะ อันนั้นไม่เป็นความจริงนะคะ กล้วยด่างฟลอริดาไม่มีเมล็ดที่จะให้เพาะค่ะ มาถึงกล้วยต้นที่สองนะคะ นั่นก็คือกล้วยน้ำว้าไอศครีมนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งราคานะคะก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง สามแสนห้าหมื่น บาทเลยนะคะทุกคน แต่ว่าราคาที่ขายทั่วไปเนี่ยก็อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ เทียบจากขนาด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนหรือ หนึ่ง เมตรนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกล้วยนะคะ ที่คนก็นิยมเหมือนกันเนาะ เพราะว่าก็มีลายที่แบบว่าสวยสดงดงามนะคะ ทุกคนลายก็จะละมุนละไมคล้ายๆไอศครีมแบบนั้นแหละค่ะ ส่วนกล้วยด่างนะคะ ชนิดที่สาม แล้วตอนนี้ก็เห็นออกเอามาขายกันเยอะแล้วนะคะ นั่นก็คือกล้วยป่าด่างลายหินอ่อนนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีออกมาขายกันเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไปหาตามเขาตามผาอะไรมากันได้นะคะ แล้วก็เอามาขายกัน มีทั้งแบบว่าต้นเล็กๆนะคะ มีอยู่สองใบเล็กๆนะคะ แล้วก็มีต้นที่แบบว่าสูงประมาณ ห้าสิบเจ็ดสิบ เซน หนึ่งเมตรก็มีนะคะ ซึ่งราคาก็ลดหลั่นกัน ซึ่งเจ้ากล้วยป่าด่างลายหินอ่อนนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าราคากลางซื้อขายกันทั่วไปก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งลายของป่าด่างลายหินอ่อนเนี่ยก็จะเป็นลายที่แบบว่าเป็นริ้วๆสีขาวนะคะ เต็มใบเลยทุกคน แต่ว่าถ้าสมมุติว่ากล้วยป่าด่างลายหินอ่อนของใครนะคะ ที่เกิดมีสีอื่นเข้ามาแซมขึ้นมานะคะ อย่างเช่นสีแดงหรือว่าสีชมพูเนี่ยก็กลายเป็นว่าในใบนั้นเนี่ยเป็น tricolor เลยนะคะ ก็คือมีสามสี สีเขียวพื้น ลายขาวนะคะ แล้วก็ลายแดงชมพูเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับกล้วยป่าด่างลายหินอ่อนต้นนั้นได้เยอะเลยล่ะค่ะ ซึ่งมีอยู่เจ้าหนึ่งที่เป็นป่าด่างลายหินอ่อนที่สวยมากๆนะทุกคน แต่ว่าเราเนี่ยบังเอิญนะคะ ไม่ได้เซฟรูปไว้ หรือถ้าสามารถหาเจอได้เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ เพราะว่าเป็นกล้วยป่าด่างที่สวยมากๆเลยค่ะ กล้วยชนิดที่สี่นะคะ นั่นก็คือกล้วยป่าปาปัวด่างนั่นเองค่ะทุกคน กล้วยป่าปาปัวนะคะ ก็มีออกมาขายเยอะเหมือนกันทั้งต้นเล็กๆนะคะ แล้วก็หน่อที่พร้อมจะตั้งแม่นะคะทุกคน ซึ่งราคาของกล้วยป่าปาปัวนะคะ มีราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทถึง หกหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะทุกคน แต่ว่าราคากลางซื้อขายทั่วไปก็อยู่ที่ต้นละประมาณ สองหมื่น บาทนั่นเองค่ะทุกคน กล้วยปาปัวนะคะ ก็เป็นกล้วยอีกหนึ่งชนิดนะคะ กล้วยด่างอีกหนึ่งชนิดที่มีเมล็ดและสามารถเพาะขยายพันธุ์ได้นะคะทุกคน ซึ่งก็เห็นมีหลายคนแล้วนะคะ ที่เอากล้วยป่าปาปัวนะคะ ที่มาจากการเพาะเมล็ดเนี่ยออกมาโพสต์ขายกันค่ะทุกคน ก็มีหลายราคามากๆเลยนะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ สองพัน สามพัน ห้าพัน ขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเป็นต้นที่แบบว่าประมาณ สามสิบสี่สิบ เซนก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน นะคะทุกคนมาถึงกล้วยด่างตัวที่ห้านะคะ นั่นก็คือกล้วยด่างเทพพนมนั่นเองค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวแบบ rare item เป็นตัวแบบ top top เลยนะคะ ก็กล้วยด่างเทพพนมนี่นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ ถึง แปดแสนแปดหมื่น บาทค่ะ โดยราคาซื้อขายทั่วไปนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งกล้วยด่างเทพพนมเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นลักษณะของเขานะคะ อยู่ที่ผลของเขาค่ะ ผลของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนคล้ายๆการประกบกันนะคะ เหมือนลักษณะการพนมมือนะคะ เขาก็ถึงตั้งชื่อว่าเทพพนมนั่นเองค่ะ ซึ่งลวดลายไม่ต้องพูดถึงนะคะ ราคาขนาดนี้เนี่ยลวดลายความด่างก็ต้องสวยงามอยู่แล้วล่ะค่ะ มาถึงกล้วยด่างอีกต้นนะคะ นั่นก็คือกล้วยน้ำว้าด่างมะลิอ่องนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งมะลิอ่องนี้นะคะ ก็มีราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทถึง สี่แสนห้าหมื่น บาทเลยนะคะทุกคน ซึ่งราคาซื้อขายทั่วไปเนี่ยก็อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทค่ะทุกคน มาถึงกล้วยด่างนะคะ ต้นที่เจ็ด ซึ่งเป็นต้นที่แบบ top top มากๆเลยนะคะ เป็นต้นที่ number one มากๆเลย นั่นก็คือกล้วยด่างแดงอินโดนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งแดงอินโดนะคะ โอ้โห มีข่าวออกมาหลายละลอกเหมือนกันนะคะ ว่ามีการปิดการเสนอขายไปในราคาต้นละ หนึ่ง ล้านบาทล้านสองบ้าง หนึ่ง ล้านบ้างนะคะ และล่าสุดนะคะ ศิลปินชื่อดังก้องห้วยไร่นะคะ ก็เพิ่งจะเปิดประมูลกล้วยด่างแดงอินโดนะคะ แล้วก็ปิดราคาเสนอประมูลไปได้ในราคา หนึ่ง ล้านบาทถ้วนค่ะทุกคน ซึ่งด้วยกระแสที่มีดาราศิลปินนะคะ เข้ามาเนี่ยปลูกกล้วยแดงอินโดนะคะ แล้วก็มีการมาถือต้นกล้วยบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะ ก็ทำให้กระแสของกล้วยด่างเนี่ยพุ่งทะยานมากๆเลย แล้วราคาของแดงอินโดเนี่ยไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยนะคะทุกคน ซึ่งราคาของกล้วยด่างแดงอินโดนะคะ ทุกคนมีราคาเริ่มต้นที่ หกหมื่น บาทถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทเลยละค่ะ แต่โดยราคาซื้อขายกันทั่วไปนะคะ ก็จะปิดกันที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะทุกคน แต่ว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่ากล้วยแต่ละต้นแต่ละพันธุ์นะคะ ตามราคาที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยเป็นราคาที่ประมาณออกมานะคะ ว่าราคาอยู่ประมาณนี้ไม่ใช่ว่ากล้วยทุกต้นจะราคาตามนั้นเป๊ะๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับขนาดลายด่างของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ความสมบูรณ์ของต้นของหน่อนะคะ แล้วก็อยู่ที่ต้นแม่ด้วยนะคะ ถ้าแม่มีความด่างสวยมากๆเนี่ยราคาของลูกเนี่ยก็จะสามารถอัพราคาขึ้นได้ เพราะว่าแนวโน้มที่ลูกจะสวยเหมือนแม่เนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะคะ หรือแม้กระทั่งกล้วยแดงอินโดนะคะ ที่เห็นว่าราคาเนี่ยขายกันไปล้านสองล้านสามนะคะ อย่างก้องห้วยไร่ขายไปหนึ่งล้านเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแดงอินโดทุกต้นจะราคาหนึ่งล้านขึ้นไปนะคะ ไม่ใช่แบบนั้นเนาะก็ขึ้นอยู่กับต้นด้วยนะคะ ว่าต้นไหนมีลายที่สวยงามขนาดไหนนะคะ ที่เขาพูดพูดกันในวงการกล้วยเนี่ยก็ประมาณว่าถ้าแดงอินโดนะคะ เป็นลายพายุอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวจะหารูปให้ดูนะคะอ่ะถ้าเป็นลายประมาณนี้นะคะ ราคาเนี่ยก็จะสูงมากๆเลยละค่ะ แต่ถ้าเป็นลายปกติทั่วไปที่มีความแดงเยอะๆแซมเขียวนิดหน่อยเนี่ยราคาก็จะลดหลั่นกันลงมานะคะ แต่ว่าความร้อนแรงเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าพอสอนี้นะคะ แดงอินโดมาวินจริงๆค่ะทุกคน เพราะขนาดแค่หน่อเล็กๆนะคะ หน่อที่เพิ่งโผล่ขึ้นมาดูโลกเนี่ยนะคะ ก็มีการจับจองกันล่วงหน้าแล้วนะคะ หน่อละเป็นแสนเลยค่ะทุกคนค่ะและนี่ก็คือราคาคร่าวๆนะคะ ของกล้วยด่างแต่ละสายพันธุ์ ซึ่งกล้วยด่างเนี่ยมีอีกเยอะหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ ซึ่งเราก็จำได้ไม่หมดนะคะ ว่ามีสายพันธุ์ไหนบ้างเนาะแล้วก็เป็นราคานะคะที่เราอ้างอิงนะคะ มาจากเพจ Beauty See First นะคะ ซึ่งเขาได้ทำตารางราคากล้วยด่างเอาไว้นะคะเราก็ขออนุญาตนำมาบอกต่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะทุกคน ซึ่งราคานะคะอาจจะต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละต้นแต่ละลายแต่ละสายพันธุ์ค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะที่อยู่ในกลุ่มกล้วยด่างต่างๆเนี่ยก็คงจะเจอกับคำถามนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาถามกันหลายคนเลยนะคะ บอกว่า ราคาจะตกไหมราคาจะเป็นยังไงจะไปต่อได้ไหมนะคะสำหรับวงการกล้วยด่างนะคะซึ่งคำถามแบบนี้นะคะตัวเราเองก็ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันเพราะเราก็เป็นมือใหม่นะคะเราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตราคาจะขึ้นหรือว่าราคาจะลงนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ายังไงถ้าสมมุติว่ากล้วยด่างยังอยู่ในกระแสนะคะราคาก็คงไม่ตกไปกว่านี้หรือถ้าราคาจะสูงกว่านี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับลายของต้นกล้วยแล้วก็ความพึงพอใจระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนั่นเองค่ะทุกคนเพราะว่าราคาส่วนใหญ่นะคะผู้ขายเขาจะเป็นคนกำหนดเองคือเขาก็ดูมาจากลายของกล้วยนะคะ ลายด่างของกล้วยที่อยู่ในมือเขานะคะต้นทุนการดูแลการฟูมฟักของเขานะคะจนผ่านระยะเวลามาจนคลอดลูกออกมาได้ด่างแบบนี้อะไรแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ขายว่าเขาจะตั้งราคาเท่าไหร่และเมื่อผู้ขายตั้งราคาไปแล้วนะคะก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อค่ะว่าจะพึงพอใจกับราคานั้นลายด่างแบบนั้นนะคะของกล้วยชนิดนั้นๆหรือเปล่านั่นเองค่ะแต่ไม่ว่าราคาจะขึ้นหรือจะลงนะคะก็ขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้ที่ซื้อเอาไปครอบครองหรือซื้อไปปลูกนะคะว่ามีเจตนาอะไรเจตนาจะทำเพื่อการค้าเพื่อหวังผลกำไรนะคะก็อาจจะมีเฟลบ้างนะคะในช่วงที่ราคามันตกหรือถ้าใครนะคะซื้อไปปลูกเพราะความรักความชอบโดยส่วนตัวเนี่ยราคาก็ไม่มีผลค่ะและนี่นะคะก็คือการอัปเดตราคากล้วยด่างนะคะในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะอนาคตจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องติดตามกันต่อไปถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ เราก็ยังไม่มีสักต้นเลย